เครื่องสังเวยแด่เจ้าผีหลวง ตำนานคำสาปแห่งสันป่าหวายอันสยดสยอง เรื่องนี้เขาเล่ากันว่าเป็นตำนานที่สยองที่สุดในภาคเหนือเลยนะคะ มันเริ่มต้นที่หมู่บ้านสันป่าหวายนู่นเลย ลองนึกภาพตามนะคะ หุบเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกหนาทึบ จนแสงอาทิตย์ส่องไม่ถึง เสียงกระดิ่งควายที่ดังแว่วมาตามลม มันไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่มันเหมือนเสียงร่ำไห้ของใครสักคนที่ติดอยู่ในความหนาวเย็น มีนักวิชาการคนหนึ่ง ชื่อว่าณที เขาเป็นคนหนุ่มที่บ้าเรื่องลึกลับมากๆ หลงไหลในขนบผีของคนเหนือสุดๆเลยค่ะ แกเคยดั้นด้นมาถึงสันป่าหวาย หมู่บ้านเล็กๆ ที่ชาวบ้านยังยึดมั่นในวิถีผีอย่างเคร่งครัด แต่สิ่งที่แกเจอมันไม่ใช่วัฒนธรรมที่สวยงามหรอกค่ะ แต่มันคือความเงียบที่กดทับ และความหวาดกลัวที่แขวนอยู่ทั่วทุกหัวระแหงจนน่าขนลุก ปฐมบทแห่งคำสาปที่กัดกินวิญญาณ ทีนี้เรามาฟังตำนานที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องสยองนี้กันนะคะ เขาเล่ากันว่ามันเป็นคำสาปที่สืบทอดกันมานับร้อยปี ด้วยเสียงกระซิบที่สั่นเครือจากรุ่นสู่รุ่น บรรพบุรุษของหมู่บ้านนี้สมัยก่อนมันโลภมาก พวกเขาบุกลุกเข้าไปในอาณาเขตของเจ้าผีหลวง ผีเจ้าป่าเจ้าเขาองค์ใหญ่ โดยไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด และสิ่งที่พวกเขาทำคือ ทุบศาลเพียงตาโบราณทิ้ง เพื่อขยายที่ทำกิน เจ้าผีหลวงท่านโกรธมาก โกรธจนแผ่นดินสะเทือน ท่านเลยสาปแช่งตระกูลที่ทำเรื่องนี้ ให้ต้องส่งเครื่องเซ่นสังเวยที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตมาให้ทุกปี เพื่อแลกกับที่หมู่บ้านที่เหลือจะอยู่รอด คำสาปนี้มันไม่ใช่เรื่องจบง่ายๆ แต่มันคือวัฏจักรแห่งความทุกข์ทรมานที่ไม่มีวันสิ้นสุด รู้ไหมคะว่า เครื่องเซ่นคืออะไร ไม่ใช่ควาย ไม่ใช่หมู แต่มันคือเงาของคน ใช่แล้วค่ะ เงาของมนุษย์จากตระกูลที่โดนสาปนี่แหละค่ะ ทุกปีในคืนเดือนดับที่มืดมิดที่สุด เจ้าผีหลวงจะมาดึงเอาเงาไปใช้ในโลกมืดๆ โลกที่หนาวเย็นที่สุด ส่วนร่างที่เหลือมันจะกลายเป็นแค่หุ่น ไร้ความรู้สึก ไร้วิญญาณ ไร้ตัวตน คิดดูสิว่ามันน่ากลัวขนาดไหน เสียงกระซิบจากความมืดมิด ที่คืบคาน นาทีเริ่มสงสัยในครอบครัวของไอ้คำ ช่างตีเหล็กผู้โชคร้าย เขาเป็นทายาทของตระกูลต้องคำสาปนี่แหละค่ะ พวกเขาดูซึมเศร้าผิดปกติ ลูกสาววัย15ของไอ้คำ ชื่อว่าจำปา ใบหน้าซีดเซียว เหมือนดอกไม้ที่กำลังเฉา ดวงตาของเธอว่างเปล่า ราวกับวิญญาณได้ออกจากร่างไปแล้วครึ่งหนึ่ง จนกระทั่งคืนหนึ่ง นาที แอบได้ยินเสียงการสนทนา ของผู้อาวุโสที่สุดในเรือนพักของปู่หมอเมือง เสียงกระซิบแหบๆดังลอดออกมาจากรอยร้าวของไม้ฝา ปีนี้ เหยื่อก็ยังเป็นตระกูลนั้น เป็นชะตาที่ต้องชดใช้ ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ผีหลวงเลือกแล้ว ลูกสาวมัน จำปา นาทีได้ยินแบบนั้นก็ตัวเย็นวาบ เลือดในกายหยุดไหลเวียนทันที เขาถึงกับช็อก นี่แหละค่ะ คือความจริงอันน่าอนาถ จำปาไม่ได้ถูกฆ่า แต่กำลังถูกเอาเงาไป ถูกพรากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากโลกนี้ ทั้งที่ยังมีลมหายใจอยู่ คืนเดือนดับ และการหลุดพ้นของเงา พิธีกรรมอันน่าสยดสยอง ในที่สุด คืนเดือนดับก็มาถึง ความมืดมิดหนาทึบ จนมองไม่เห็นอะไรเลย นาทีแอบตามชาวบ้านไปที่ลานพิธีบนเนินเขา มีเสาสูงสีดำทะมึน ตั้งอยู่กลางแท่นบูชา จำปาถูกนำตัวมา เธอใส่ชุดพื้นเมืองสีขาวบริสุทธิ์ แต่ใบหน้าของเธอ ไร้อารมณ์อย่างสิ้นเชิง ปู่หมอเมืองเริ่มท่องบทสวดภาษาล้านนาโบราณ เสียงโหยหวนและรัวเร็ว ราวกับเสียงร้องคร่ำครวญจากขุมนรก พอเสียงสวดเข้มข้นขึ้นเท่านั้นแหละค่ะ อากาศรอบข้างก็หนาวเย็นลงอย่างรวดเร็ว จนเกิดเป็นไอขาวลอยฟุ้งไปทั่ว แม้แต่เปลวไฟจากคบเพลิง ก็ยังริบหรี่ลง แล้วมันก็เกิดขึ้นนะคะ บริเวณรอบเสาพิธี มืดลงกว่าเดิมอย่างน่าใจหาย เงาของจำปา ที่ควรจะอยู่บนพื้นหิน กลับเริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง บิดเบี้ยวผิดรูปอย่างน่าสยดสยอง นาทีเห็นชัดเจนเลยว่า เงาถูกดึงยืดออกจากร่างของเธออย่างช้าๆ อย่างทรมาน แล้วพุ่งลงไปสู่พื้นดินที่มืดมิด ราวกับมีหลุมดำที่ไร้ก้นเหวรอรับอยู่ แต่แล้ว นาทีที่กำลังตื่นตระหนก ก็พลาดไปชนกับแท่นบูชา จนเครื่องรางบางอย่างบางส่วนล่วงหล่นลงมาเกิดเสียงดัง การรบกวนเพียงเล็กน้อยนี้กลับทำให้พิธีกรรมไม่สมบูรณ์ เจ้าผีหลวงเลยไม่ได้ครอบครองเงาของจำปาอย่างสมบูรณ์ทั้งหมด เมื่อเงาถูกดูดหายไป ร่างของจำปาก็ทรุดลงกับพื้นทันทีราวกับไร้ชีวิต บูหมอเมืองประกาศว่าพิธีสำเร็จแต่แววตาของเขามีความกังวลอย่างเห็นได้ชัด แววตาที่สื่อถึงหายนะที่กำลังจะมาเยือนเพราะเงาที่ถูกดึงออกไปมันไม่สมบูรณ์ การตามล่าหาเงาใหม่ ความสยดสยองที่ไม่มีที่สิ้นสุด นาทีหนีออกจากหมู่บ้านในคืนนั้นทันที แกไม่สามารถทนอยู่ในสถานที่ที่สยองแบบนี้ได้ต่อไป แต่แกหารู้ไม่ว่าการที่แกไปรบกวนพิธี ทำให้เงาของจำปาไม่ได้ไปไหน มันกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่ไร้เจ้าของ มันไม่ได้ถูกกักขังแต่มันถูกปลดปล่อยเพื่อคอยตามล่าหาเงาใหม่ มาแทนที่ตัวเอง แล้วมันก็เลือกนาทีเป็นเหยื่อ ขณะที่แกขับรถโฟร์วีลเก่าๆลงจากดอยอย่างรีบร้อน ผ่านถนนลูกรังและป่าทึบที่มืดมิดราวกับอุโมงค์มรณะ ลองคิดดูสิคะ ทุกครั้งที่แกเหลือบมองกระจกมองหลัง แกจะเห็นเงาของหญิงสาวคนหนึ่ง กำลังวิ่งตามรถแกมาอย่างเงียบเชียบ ด้วยความเร็วที่เหนือธรรมชาติมันไม่ใช่เงาปกติ แต่มันเป็นเงาที่ไม่มีเจ้าของ ไม่มีร่างจริงไม่มีเสียงฝีเท้า มีเพียงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในรถ แกจอดรถลงไปตรวจสอบด้วยใจที่เต้นระรัว ไม่เจออะไรเลย ความว่างเปล่า แต่พอกลับเข้ามาในรถแล้วมองกระจก เงาที่มืดมิดของจำปาก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับท่าทางที่ดูเหมือนกำลังชะเง้อมองเข้ามาจากด้านหลัง เหมือนกำลังจ้องมองหาเงาของแก มันจะตามติดแกไปทุกหนทุกแห่ง จนกว่าจะได้เงาของแกไป หลายเดือนต่อมาข่าวนักมนุษยวิทยาหนุ่มคนนี้ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงรถโฟร์วีลที่จอดทิ้งไว้ริมทางทางเข้าหมู่บ้านเส้นป่าหวาย ชาวบ้านบอกว่าเขาไม่ได้หายไปไหนหรอกค่ะ เพียงแต่ตอนนี้เขากำลังยืนอยู่เงียบๆในหมู่บ้านข้างๆร่างที่ไร้วิญญาณของจำปาพร้อมกับใบหน้าที่ซีดเซียวดวงตาที่ว่างเปล่าและเงาที่หายไป เพราะเงาของเขาได้ถูกเจ้าผีหลวงเอาไปเป็นเครื่องเซ่นสรวงแทนที่เงาของจำปาอย่างสมบูรณ์แล้ว และเรื่องราวของนาทีก็ได้กลายเป็นตำนานใหม่ ที่จะถูกเล่าต่อกันในคืนเดือนดับเพื่อย้ำเตือนถึงความสยดสยองของเครื่องสังเวยแด่เจ้าผีหลวง ที่ไม่มีวันสิ้นสุด